สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ก้าวหน้ารูปหล่อ
ครับ
เป็นไงภาค2ยอดเหล็กเพชร
ก็โอเคครับผม
ล่าสุดเขาชนะกุหลาบดำนะสับน็อกไอ้สับนับเลยนะ
ครับผม
คิดว่าไง
ก็ดูก็ดีครับผมน้องสภาพร่างกายดีครับ
เนาะเมื่อกี้หูดูเนื้อตัวลีนมากเลย
ครับผม
กังวลอะไรไหม
ไม่ครับเรามาเต็มที่แน่นอนครับ
เมื่อกี้ถามเขา
ครับ
ว่าจะวางแผนยังไงเขาบอกต้องเอาให้เรายุบให้ได้
ครับผม
คิดว่าจะยุบไหม
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับพี่แต่ไฟนี้ดีกว่าไฟที่แล้วแน่นอนครับ
เขาบอกว่าเขาเตรียมร่างกายมาดีมากพร้อมที่จะรับตีนซ้ายเราด้วยลงทุนก่อน
ครับผม
แล้วก็ทีต่อทีเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าเขาเอาเราอยู่เราว่าไง
ก็ต้องดูบนเวทีอะพี่เพราะว่าเราก็ต้องแก้มาแล้วว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาลูกถนัดลูกไหนครับ
เตะขา
ใช่เรามีแต่ขาต่อยหมัดแล้วเรามวยประเภทเขาเดินเข้าหาเราอยู่แล้วเราก็ได้เปรียบ
คือลูกเตะขานี่เรากันมาอยู่แล้วเนาะเตรียมมากั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าเตะอยู่ไหมเขาเตะเราอยู่ไหม
ก็ต้องดูบนเวทีอะพี่แต่ผมมั่นใจว่าผมก็มีโอกาสที่จะชนะครับ
เคย
ใช่ครับ
ครั้งก่อนชนะแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อยน้อง
ก็การต่อยก็ตามเกมครับเขาก็เดินเข้าหาเราพอเขาทำไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ไปเอง
ค่อยๆกินไป
ใช่ก็เราค่อยๆกินไปครับ
พรุ่งนี้คิดว่าเกมจะออกมาแบบนี้ไหม
มันก็ต้องดูบนเวทีครับว่าลูกเกมของมันไหนผมว่าเขาเหมือนกับพี่ว่าแหละที่เขาว่าเขาเอาร่างกายมาปะทะเพราะว่าเขารู้ว่าร่างกายเขาดีกว่าเราเพราะว่าฟอร์มที่แล้วเราต่อยไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ใช่เพราะเราเพิ่งกลับมาไฟแรก
ครับ
แต่ถ้าถามว่าไฟแรกกับไฟนี้ผมถามว่าไฟนี้ร่างกายผมดีมาก
อ่ะคนละเรื่องกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับเบียร์ฝากอะไรถึงพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวภูเก็ตที่จะมาเชียร์เราพรุ่งนี้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เข้าชมฟรี
ครับผมก็ฝากพี่น้องชาวใต้นะครับและพี่น้องชาวภูเก็ตทุกคนนะครับช่วยมาเชียร์และเป็นกำลังใจให้พี่น้องให้นักมวยคนใต้ด้วยครับพรุ่งนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับเอาชัยชนะไปฝากครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับน้อง
ขอบคุณครับ
ก้าวหน้าอ.พิมลศรีครับพีเคแสน